สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องของ Ruankaew Mobile Channel ช่องที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้ความรู้เกี่ยวกับมือถือแอปพลิเคชันและเน็ต VPN รวมถึงเรื่องราวต่างๆที่มีสาระให้กับท่านผู้ชมอัปเดตการรีวิว ในวันที่ 3 เมษายน 2563 ท่านผู้ชมครับ RMC ต้องขออภัยนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 นะครับซึ่งบัตร สวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะเช็คเงินเข้าเมษายนนะครับก็คือเข้าเดือนนี้นั่นเองนะครับ เข้าเดือนเมษายน ปี 63 ตรวจสอบสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับได้ง่ายๆตามลิงก์ ของเว็บใต้คลิปนี้นะครับจะอยู่ที่ท้ายสุดนะครับ RMC ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ถ้าหากว่าข้อมูลข่าวสารนั้นอาจจะช้าเป็นนิดนึงแต่ก็นำมาบอกเล่า 90 นะครับ ตามข้อมูลอ้างอิงที่มีอยู่นะครับซึ่งก็คงจะแจ้งให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับทราบนะครับในวันที่ 1 เมษายน 2563 นะครับก็เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเพื่อการศึกษานะครับจากร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ตามเรทเงินที่ท่านได้รับนะครับก็คือ 200-300 บาทนะครับตรงนี้ก็สามารถไปเบิก ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วน ลด ในการซื้อก๊าซหุงต้มนะครับโดยรัฐบาลแจกให้คนละ 45 บาทต่อ 3 เดือนนะครับคือเอาง่ายๆว่าครอบครัวนะครับต่อครอบครัวต่อครัวเรือนนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น อาจจะต้องดูด้วยนะครับว่า จะใช้สิทธิ์ภายใน 3 เดือน ได้หรือไม่นะครับถ้าหากว่า ลืมไปก็อาจจะเสียสิทธิ์ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางโดยรถสาธารณะ 500 บาทต่อเดือนนะครับครอบคลุมทั้งรถเมล์รถไฟฟ้ารถบขส.และรถไฟนะครับ ในวันที่ 15 เมษายน 2563 นะครับท่านผู้ชม วันนี้ RMC ต้องบอกว่าก็ขอ อธิบายหรือว่านำข่าวสารข้อมูลนี้เล่าแบบบ้านๆนะครับท่านที่มีหน้าจอมือถือนะครับก็คลิกขยายให้เต็มหน้าจอนะครับก็จะได้รับข่าวสารข้อมูลเต็มหน้าจอมือถือของท่านนะครับในวันที่ 15 เมษายน 2563 นะครับ จะได้รับเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม 5% นะครับคือเป็นเงินที่ อาจจะได้รับ ในส่วนที่คืนภาษีนะครับโดยที่จะ เข้านำเข้าในกองทุนด้วยนะครับผ่าน เขาเรียกว่าผ่าน e-money นะครับเห็นไหมฮะ ในวันที่ 18 เมษายนนะครับท่านผู้ชม สำหรับครัวเรือนที่ได้ใช้น้ำประปานะครับ โดยที่ไม่เกินเกณฑ์นะครับก็จะ ได้รับ ค่าน้ำคืน100 บาทต่อครัวเรือนนะครับแต่ต้องลงทะเบียนใช้สิทธิ์ ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2562 ถึงเดือนกันยายน 2563 ระยะเวลา 11 เดือนนะครับท่านผู้ชมในส่วนของค่าไฟฟ้านะครับก็จะได้ 230 บาทต่อครัวเรือนนะครับโดยระยะเวลานั้นก็จะอยู่ที่เดือนตุลา 2562 ถึงกันยายน 2563 รวม 11 เดือนเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นต้อง ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ก่อนนะครับโดยเฉพาะนะครับข้อมูลอ้างอิงนะครับผมต้องขอบคุณมากนะครับที่ ได้ข้อมูลที่เชื่อถือได้นั่นเองนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชมที่จะตรวจสอบสิทธิ์นะครับก็คลิกเข้ามาที่ข้างล่างสุดเลยนะครับผมต้องบอกว่า สามารถตรวจสอบสิทธิ์ว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านนั้น ที่สำหรับผู้ที่สมัครใหม่หรือว่าผู้ที่ได้รับทีหลังนะครับ ลองไปตรวจสอบสิทธิ์ตรงนี้ได้นะครับถ้าหากได้รับสิทธิ์ก็จะขึ้นหน้าจอเลยนะครับ ผมคลิก ผมจะ Copy ตรงนี้นิดนึงนะครับเพื่อที่จะ ทดสอบให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นเท่านั้นเองนะครับ ขออภัยนะครับ ขอเปิด Wi-Fi นิดนึงก่อนนะครับ ผมจะคลิกเข้าไป www ตรงที่จะสามารถตรวจสอบข้อมูลได้นะครับเพราะฉะนั้นหากว่าท่านผู้ชมคลิกไปตรงนั้นนะครับก็จะเข้าไปในจุดของ เว็บไซต์ที่ให้ตรวจสอบเลยนะครับแต่ว่าผมจำเป็นต้องคลิก Copy ตรงนั้นมาเพื่อวางลิงก์ของ เว็บไซต์นี้นะครับเพื่อที่จะ คลิกเข้าไปตรวจสอบนะครับ ขออภัยนะครับเครื่องอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ ผมคลิกวางไว้ก่อนนะฮะ ต้องขออภัยนะครับก็ขอกลับไป Copy ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อผมวางเข้าไปนะครับผมก็จะค้นหาในส่วนของเว็บไซต์นี้ก่อนนะครับแต่ถ้าหากท่านคลิกเข้าไป ตรง จุดเว็บไซต์นั้นนะครับก็จะ สามารถเข้าไป สู่การใช้งานได้นะฮะ ต้องขออภัยนะครับเน็ตผมอาจจะช้านิดนึงนะครับตอนนี้ Wi-Fi อาจจะอยู่ระยะไกลนิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะ หน้าต่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถตรวจสอบ สิทธิ์ได้นะครับก็ตรง บัตรประจำตัวประชาชนนี่แหละครับให้ท่านผู้ชมนั้นกรอกรหัสบัตรประจำตัวเข้าไปเลยนะครับถ้าหากว่า มีสิทธิ์ก็จะขึ้นมาเลยนะครับถ้าหากได้รับสิทธิ์นะครับก็จะได้บอกว่าบัตรสวัสดิการนั้นได้รับสิทธิ์อะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้ Ruankaew Mobile Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ